เป็นจักรพรรดิที่ใช้หยกองค์แรกของโลกนี้เนาะ
5,000 ปีเลียงจู
ขุดเจอหยกเยอะมาก
ถ้าไม่มีสองวัฒนธรรมนี้ อาจจะไม่มีการใช้หยกในเมืองจีนเลยก็ได้นะ
เรากำลังเดินเข้าไปในจุดของกษัตริย์ของที่นี่เคยอยู่ที่เป็นบ้านจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิที่ใช้หยกองค์แรกของโลกนี้เนาะ
ไม่มีอัญมณีชนิดไหนในโลก เชื่อมกับจิตใจมนุษย์ได้เท่าหยก นี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของหยกของประเทศจีนนะครับ แล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมาที่แหล่งวัฒนธรรมเหลียงจูนะครับ ซึ่งผมพูดถึงมาบ่อยมากหลายครั้งมานับหลายปีนะครับ วัฒนธรรมแห่งนี้เคยเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเพาะปลูกข้าวนะครับ และเรื่องราวของหยกนะครับ ที่นี่คือแหล่งวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ วัฒนธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำนะครับ บริเวณนี้มันมีแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญนะครับทำให้คนในยุคนั้นเนี่ยได้มาตั้งรกรากตั้งถิ่นฐานที่นี่เองนะครับเห็นไหมฮะน้ำตรงนี้เนี่ยถูกผันออกไปนะครับ ไปทำการเกษตรกระจายตัวทั่วไปเลยนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เขาใช้นะครับในการปลูกข้าวนะใช้หินนะพรวนดินเพื่อที่จะเปิดหน้าดินนะครับ เพราะสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการใช้โลหะนะยังไม่มีวัฒนธรรมหรือว่ายังไม่มีโนว์ฮาวด้านการทำใช้โลหะ ความสำคัญของวัฒนธรรมเหลียงฉูนะครับที่มากที่สุดนะครับก็คือเรื่องการนำหินนะครับมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็จะใช้หินต่างๆ ที่ไม่ใช่หยกนะครับมาลองทำเป็นเครื่องมือต่างๆอย่างที่เห็นนะครับเขาเรียกว่า stone tools นะครับพวกนี้มีทั้งจอบเสียมขวานหัวธนูนะครับสิ่วพอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็เริ่มเจอหินชนิดหนึ่งที่มีความแกร่งมากๆนะ เดี๋ยวพวกนี้จะเป็น chisel เป็นขวานนะแล้วก็มีดเนี่ยพวกนี้ใช้เป็นมีดเลยนะครับเขาเลือกที่จะใช้หยกในท้ายที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าความแข็งแกร่งความเหนียวของหยกนะที่มีมากกว่าหินอื่นๆนะครับผมมาจุดนี้แล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมาก นี่คือหยกจากยุคเหลียงชูนะครับเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะครับหยกของยุคนี้เนี่ย มันจะมีความพิเศษจะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้งคิ้วนะครับแล้วก็รูปทรงโดนัทนะครับโดนัทหยกเริ่มมาจากสมัยนี้เลยนะครับนี่คือต้นกำเนิดนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของหยกของประเทศจีนนะครับถ้าพูดถึงยุคโบราณที่มีการใช้หยกเนี่ยจะมี 2 ยุคก่อนหน้านี้ก็คือยุคหงฉานนะครับ ซึ่งเก่าแก่กว่านี้เยอะหลายพันปี แต่หงฉานเนี่ยมันจะไปอยู่ทางตะวันตกนะใกล้ๆแถวแถบมองโกเลียนะถ้าพูดถึงความเป็นจีนจริงๆเนี่ยเหลียงฉูนี่คือเรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นมานะครับครั้งที่แล้วที่มีเอเชียนเกมนะคบเพลิงนะครับที่เขาใช้เนี่ยก็ยังมี motif แล้วมีดีไซน์นะครับของหน้าตาของเอเลี่ยนหน้าตาของคนเหลียงฉู
คงทิวบนั่นเอง
และอยากจะทราบไหมฮะว่าเขาใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการเจียระไนหยกหรือการแกะหยกนะเขาเรียกว่า carving tools นะเขาเรียกว่า flint อาจจะมีความแข็งกว่าหยก แล้วค่อยๆขูดขูดเป็นการลักษณะเหมือนค่อยๆ ลากเป็นเส้น ลากเป็นเส้นซ้ำๆซ้ำๆนะครับจนเกิดเป็น groove หรือว่าเป็นรูเป็นรอยลงไปนะครับ และนี่คือหน้าตาของคนยุคนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นบางคนบอกว่าอาจจะเป็นหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ ใช้เวลาแกะนานมาก บอกได้เลยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยพูดกันเป็นหลายๆ ปีเผลอๆอาจจะเป็น 10 ปี อยากจะทราบกันไหมฮะว่าแหล่งของหยกเนฟไรต์ที่เขานำมาผลิตหยกเหล่านี้มาจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าเขาเจอกันยังไง
แต่ก่อน 5,000 ปีอะคนอยู่ที่นี่นะ แล้วเป็น civilization ที่มีความแบบทันสมัยมากๆเขาบอกว่าตรงเนี้ยตอนที่เกษตรกรเข้ามานะ
นี่ไงแล้วอันนี้คืออะไร
ขุดเจอหยกเยอะมากนะคะ
ใช่ แล้วก็โดนจับกันตรึมเลย
จับ
เพราะว่าพอขุดเสร็จเจอเนี่ยเอาไปขายต่อผิดกฎหมาย
ใช่ ใช่รัฐบาลจีนไม่ให้
นะฮะดังนั้นก็คือใช่และ
ปิดเป็น UNESCO ไปละ อันนี้คือแถว Paris area นะคะ เรากำลังเดินเข้าไปในจุดของที่กษัตริย์ของที่นี่เคยอยู่ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแหละ
น่าจะมองเห็นเมืองได้ทั้งเมืองอ่ะ ถ้าเป็น king เนี่ยมันต้องมองเห็น kingdom เห็นประชากรของเขานะครับ
เรามาที่อารยธรรม 5,000 ปี และนี่เขาอยู่กันที่นี่จริงๆนะเนี่ย และเรากำลังเดินขึ้นไปที่บ้านเขาแล้ว และเราก็มาถึงนี่เป็นบ้านจักรพรรดิ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นจักรพรรดิที่ใช้หยกองค์แรกของโลกนี้เนาะ
สังเกตดูทุกอย่างที่เขาใช้เป็นหยกหมดเลยนะ ตั้งแต่หัวคทาตั้งแต่มีความคล้ายๆกับมายัน มีความคล้ายๆกับอินเดียนแดงผสมกันนะ queen ของเขาดู queen ก็ใส่ bead disc ใส่กำไลนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เหมือนจำลองเรื่องราวของคนสมัยนั้นนะครับ
House Foundation ตรงจุดนี้เลยอ่ะ
นี่คือหน้าตาของบ้านที่เขาสร้างสมัยนั้นนะครับ ไม่ต่างจากบ้านยุคหลังๆ หรือแม้กระทั่งบ้านสมัยนี้เลยนะ มีบันไดขึ้นไปนะทำจากไม้หมดเลยนะครับ เห็นไหมแล้วก็มีการใช้ดินมาทำเป็นตัวผนังบ้านนะครับ และด้านในก็โหที่แบบโออามากเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นมุงจากสไตล์เหมือนคนยุคโบราณนะ คล้ายๆกับโจมอน
อันนี้ 5,000 ปีเหรอ
นี่ 5,000 ปีจะไปนึกได้ไงอะเป็นอย่างเงี้ยดูดิเขาต้องมีความรู้มากอะถึงจะสามารถที่จะทำอย่างเงี้ยแบบนี้ได้นะ มีสร้างทำเป็นคานขึ้นมาก่อนนะครับ มีในส่วนของเฟรมของหลังคาก่อนที่จะลงหลังคาเข้าไป บ้านหลังหนึ่งนี่อยู่กันเป็นหลายชั่วอายุคนนะครับ สมบัติของมวลมนุษยชาติเลยนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ ของประเทศจีนหรือว่าของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของ civilization นะครับนี่คือเรื่องราวนี่คือต้นกำเนิดหรือตำนานนะต้นกำเนิดของตำนานเรื่องราว ของหยกในประเทศจีน ชิ้นงานหยกต่างๆที่มีการค้นพบในดินแดนแห่งนี้นะครับที่นี่เนี่ยทราบไหมฮะว่าคนยุคก่อนเนี่ยได้นำเอาดินออกมาเพื่อใช้สอยเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ 1.1 ล้านคิวบิกเมตรเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับโลงศพหินนะครับแล้วก็โลงศพไม้นะครับที่ข้างในเนี่ยมีหยกเครื่องประดับประดาแล้วก็เป็นสื่อที่เขาใช้นะครับในการสื่อสารกับสวรรค์หรือว่าโลกหลังความตายนั่นเองถึงไม่ต้องเห็นผมก็รู้ว่าข้างในสวยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะนี่ถูกเจอในหลุมฝังศพของกษัตริย์สมัยนั้นนะครับดังนั้นของสมัยนั้นที่สร้างขึ้นมาสำหรับกษัตริย์ต้องดีแน่นอนโอ้โหนี่เขาแบบว่า เจาะมาทั้งอันเลยเนี่ย ที่เขาเชี่ยวชาญอีกอย่างหนึ่งที่มีความคล้ายกับชาวมายันก็คือเรื่อง constellation เรื่องดวงดาวเรื่อง การ ดูดาว ดูแล้วเขารู้ว่าโลกเนี่ยไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยม
และที่นี่เป็นต้นกำเนิดก่อนจะถึงราชวงศ์ต่างๆจริงๆนะพี่ไม้
ไม่แน่เราเคยอาจจะมาเดินตรงนี้เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วก็ได้
เราเลยได้กลับมาเนาะ
ในฐานะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่คงมีสัญญาณอะไรบางอย่าง
ที่ทำให้ต้องกลับมา
ครั้งหนึ่งนะคนไทยไม่มานะเพราะเมื่อกี้ถาม คนที่นี่แล้วเขาบอกว่า
เธอมาที่นี่เพราะเรื่องนี้เลยเหรอ
มาทำไมเนี่ยฮะมีแต่คนจีนเท่านั้นที่จะมาแต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าผมพูดเองมาตั้งนานเลยนะเรื่องราวของ สองวัฒนธรรมหงชาและเหลียงจูนะครับถ้าไม่มีสองวัฒนธรรมนี้อาจจะไม่มีการใช้หยกในเมืองจีนเลยก็ได้นะจุดเริ่มต้นคนแรกที่ใช้ถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากไม่มีอัญมณีชนิดไหนในโลกที่มีคุณค่าหรือเชื่อมกับจิตใจมนุษย์ได้เท่านี้นะครับ
คารวะกราบลาจักรพรรดิ
เลี้ยงจู สุดยอดครับวันนี้เรามาแล้วนะพี่ๆทุกที่แล้วนะครับในจุดที่คิดว่าน่าจะมีหยกในโซนเอเชียตอนเหนือนะครับ
แต่ก่อนตรงนี้ก็คือเต็มไปด้วยหยกหมดเลยเนาะ
ใช่ญี่ปุ่นไปมาแล้วเกาหลีไปมาแล้ว จีนนะครับมาจบที่จีนถือว่ามาจบที่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาจริงๆเลยนะก่อนที่จะ ไปที่อื่นต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะรอบหน้าไปที่ไหนทายกันมาได้หรือ request กันมาได้ไว้เจอกันสวัสดีครับ ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลย นี่คือชุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดถ้าไม่ใช่เป็นที่นี่คงไม่มีโอกาสได้เห็นนะข้าน้อยขอคารวะท่านจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่น
Behind the scene เพื่อพาพี่ๆมาแหล่งอะไร
บอกว่านี้เราต้องเตรียม production นะคือเนี่ยเราต้องมานั่งอ่านรายละเอียดว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะ
เออ
เกือบไม่ได้กลับบ้านนะฮะ เพราะว่านี่รถคันสุดท้ายละ แล้วเรานั่งกันแบบนี้ฮะ โห นี่ ยิ่งกว่ารถไฟมุมไบอีกนะ ขอแชร์หน่อย ขอแชร์ให้พวกเราหน่อยได้ไหม เสี่ยงชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมา เพื่อคอนเทนต์ให้พี่ๆทุกคน นะ
พี่ๆคอนเทนต์นี้ขอ10,000แชร์ได้ไหมคะ
ไม่ครบล้านไม่ให้ดู EP 2
ใช่ มันยากมาก